ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะ ซึ่งก็มีกันมาหลายคดีเลยค่ะ คดีแรกเป็นการปราบปรามยาเสพติดที่สามารถยึดยาบ้าได้กว่า แปด ล้านเม็ดพร้อมกับไอซ์อีก หกสิบ กิโลกรัม โดยที่เป็นขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือที่จะมาส่งสู่ภาคกลางนะคะ แต่ว่าดันไปถูกจับได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนค่ะ พลตำรวจโทวิสนุ ปราสาททองโอสถผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทชินภัทร สารสิน ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ได้แถลงการจับกุมขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ที่มีการซุกซ่อนมาในรถกระบะจากภาคเหนือที่จะนำเข้ามากระจายในพื้นที่ภาคกลาง เมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งการที่มีลักลอบขนมาครั้งนี้เนี่ยเป็นการเตรียมกระจายที่จะส่งก่อนชดเชยอยู่สงกรานต์ ก่อนที่จะมีการจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ห้า รายค่ะ สามารถยึดของกลางเป็นยาบ้า แปด ล้านเม็ด ไอซ์ หกสิบ กิโลกรัม ซุกซ่อนในกระสอบใส่ท้ายรถกระบะมานะคะ จึงได้อายัดของกลางไว้ทั้งหมด ซึ่งคดีนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีการสืบทราบค่ะว่ามีกลุ่มที่ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือ แล้วเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง โดยจะใช้เส้นทางจังหวัดเชียงรายลงมาถึงเพชรบูรณ์กระทั่งขับมาถึงเพชรบูรณ์นะคะ ชุดจับกุมจึงได้สกัดจับ และแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนอีกคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ เป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด สาม ที่ติดตามจับกุมผู้ต้องหาอีก สาม รายค่ะ ลักลอบลำเลียงยาบ้ากว่า สี่แสน เม็ดมาส่งให้กับลูกค้าในลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งบนถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งขบวนการนี้ชุดจับกุมสืบสวนแล้วทราบว่าเครือข่ายนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ไทยราชจะมีการส่งมอบยาเสพติดที่ลานจอดรถในห้าง จึงได้เฝ้าติดตามก่อนที่จะเข้าจับกุมในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการจับกุมขบวนการลักลอบลำเลียงยาบ้าอีก สาม คดีค่ะ ซึ่งมีทั้งลำเลียงลำเลียงเข้ามาจากพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ต่างๆ รวมแล้วเนี่ยสามารถยึดยาบ้าได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น เม็ด พร้อมกันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังสามารถจับกุมขบวนการลักลอบลำเลียงกัญชาได้อีก สาม คดี หนึ่งในนั้นเป็นการจับกุมขบวนการลำเลียงกัญชาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่จะมาส่งให้ลูกค้าในพื้นที่กทมและใกล้เคียง จึงได้มีการติดตามสะกดรอยนะคะ เมื่อมาถึงพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครก็พบกับรถต้องสงสัยค่ะ จึงได้ทำการสกัดจับและตรวจค้น พบกัญชาอัดแท่ง หกร้อย กิโลกรัม และอีก สอง คดีเป็นการจับกุมขบวนการขนกัญชา สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และ หนึ่งพัน กิโลกรัม พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหาก่อนที่จะส่งดำเนินคดีนะคะ โดยเรื่องนี้พลตำรวจโทชินภัทร สารสิน ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ท่านเปิดเผยนะคะว่าการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งการแกะรอยติดตาม และการขยายผลจากขบวนการยาเสพติดที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ ซึ่งหลังจากนี้เองยังต้องขยายผลและยึดทรัพย์ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้นะคะ ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดเข้มงวดตั้งด่านตรวจรถยนต์ เพราะว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยมักจะอาศัยช่วงเวลาเทศกาลแบบนี้แหละค่ะ ในการลักลอบลำเลียงเข้ามา เพราะว่าในแต่ละสถานที่นั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ จึงจำเป็นต้องมีการกวดขันเพิ่มค่ะ
ให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับภาคีเครือข่ายนะครับปปส ปปง กรมนนะครับให้ร่วมกันโดยเฉพาะก่อนเทศกาลวันหยุดเนี่ยนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับกองบัญชาการ ท่านผู้การชินภัทรแล้วก็หน่วยข้างเคียงนะครับสามารถสกัดกั้นแล้วก็จับกุมวันนี้ได้ถึงแปดคดีด้วยกันผู้ต้องหายี่สิบคนนะครับก็มียาบ้าเนี่ย เก้าล้านแปดแสนเม็ดนะครับยาไอซ์หกสิบหกกิโลกัญชาฝิ่นดิบเยอะแยะไปหมดนะครับยึดทรัพย์ได้หกล้านกว่าบาทนะครับก็เป็นผลงานที่น่าภูมิใจนะครับ ก็จับแล้วก็จับอีกนะครับมีมากมายเดี๋ยวรายละเอียดจะให้เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับพี่น้อง
ในคดีแรกนะครับ การสกัดกั้นได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวน ว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากทางตอนเหนือเข้ามาสู่ตอนกลางของประเทศนะครับก็ดึงจนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลาประมาณ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น นะครับได้สามารถทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ขณะลำเลียงยาเสพติดได้จำนวนยาบ้าทั้งหมด แปด ล้านเม็ด นะครับยาไอซ์ หกสิบ กิโลกรัม ได้รถยนต์กระบะสามคันนะครับโทรศัพท์เจ็ดเครื่องนะครับจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ที่บริเวณ บ้านประดู่งาม อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีครับ
จับได้ที่บริเวณด่านพยุหะจังหวัดนครสวรรค์ครับ คดีที่สองเป็นของกองกำกับการหนึ่งนะครับ จับกุมผู้ต้องหาสามคนนะครับยาบ้าสี่แสนเม็ด เป็นการจับกุมขณะกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนำ ยาบ้าดังกล่าวเนี่ยส่งมอบให้กับลูกค้าบริเวณห้างแห่งหนึ่ง เอ่อ เขตบางเขนจังหวัดกรุงเทพครับ คดีที่สามนะครับเป็นของกองกำกับการสาม ก็กองกำกับการสองนะครับบกบสามนะครับจับกุมผู้ต้องหาสี่คนนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มรีซอร์นะครับ พร้อมยาบ้า หนึ่งจุดสี่ ล้านเม็ด โดยกลุ่มดังกล่าวเนี่ยลำเลียงยาเสพติดมาจากชายแดนแล้วก็มาเก็บพักไว้ในห้องเช่า ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยชุด จับกุมเนี่ยได้ทำการจับกุมขณะผู้ต้องหานำของกลางมาเก็บไว้และ หลบหนีไปนะครับ โดยจับกุมได้ที่ด่าน แก่งปันเตาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งเป็นการจับกุมของนปสแม่สอดนะครับ จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งคนนะครับ พร้อมยาบ้าหนึ่งหมื่นเม็ดที่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มม้ง
ปปสสองมีสองคดีครับเป็นกัญชารวมแล้วตันกับห้าสิบกิโลกรัม คดีแรก สี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับ จับผู้ต้องหาหนึ่งคนพร้อมกัญชาสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัม ที่ อุดรธานีครับ คดีที่สองต่อเนื่องกันเป็นวันที่สามสิบหลังจากจับคดีแรกแล้วก็สืบสวนต่อสามารถจับได้อีกหกร้อยกิโลกรัมของผู้ต้องหาหนึ่งคน ที่ สกลนครนะครับ ก็จะได้สืบสวนทำการจับกุม ผู้ร่วมขบวนการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ในส่วนของกองบังคับการข่าวกรองยาเสพติดนะครับ ก็ร่วมกับ กองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสองนะครับ และปปสนะครับ และหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ย ขยายผล บนโต๊ะในคดีเดิมนะครับ จากแก๊งขนมเบื้องนะครับ ก็ขยายผลในส่วนของกัญชาก็จนรู้ที่มาของการลำเลียงนะครับ ก็มีการจับกุมผู้ต้องหาสี่คนพร้อมกับกัญชาหนึ่งตันนะครับ แล้วก็รถยนต์อีกสองคันในขณะลำเลียงครับ การจับกุมที่จับกุมที่ อำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ